สรุปนะครับตอนท้ายนะครับเรื่องเกี่ยวกับ สถานการณ์โควิดเราจะเตรียมการสอนอย่างไรเปิดเทอมนับอย่างไรอะไรยังไงเดี๋ยวเป็นข้อสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ประการที่หนึ่งนะครับ เรื่องปีการศึกษา นะครับปีการศึกษา ยังถือว่าเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด เนื่องจากวันที่สิบหกเนี่ยพฤษภาเนี่ยมันเป็นวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นก็มาเริ่มวันที่สิบเจ็ด พฤษภาเป็นวันเปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา แล้วก็ยังไปสิ้นสุดในปีการศึกษาคือวันที่สามสิบเอ็ดมีนา ของทุกปีเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือปีการศึกษา ส่วนคนจะทำวิทยาฐานะทำอะไรอะไรยังไงที่ไปพ่วงอยู่กับปีการศึกษาเนี่ยให้ถือตามประกาศนั้นเช่นเดิมอันนี้อันที่หนึ่งนะครับ ส่วนสิ่งที่เราประกาศ ออกมาเนี่ยที่ท่านรัฐมนตรีประกาศเนี่ย คือการเลื่อน การเปิดเรียนจากวันที่สิบเจ็ดมาเป็นวันที่หนึ่งมิถุนา แล้วกระทบเวลาเรียนของนักเรียนอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดวัน นะครับสิบเอ็ดวัน ทำการนะครับ ในตรงนั้นเนี่ย นะครับ ท่านจะต้องทำอย่างไรในการที่จะไปซ่อมไปเสริมไปเติมให้เวลาเรียนเขาครบ และในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าท่านสอนเริ่มเรียนตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนา ท่านก็ซ่อมก็เสริมให้เวลามันครบ ทดแทนสิบเอ็ดวันนั้น แต่ถ้าบังเอิญท่านเปิดไม่ได้ ด้วยข้อจำกัดที่กระทรวงประกาศเลื่อนไป แล้วแม้นไม่เลื่อนไปเนี่ยแต่ท่านประเมินแล้วท่านไม่ผ่าน แต่ท่านไม่เลือกวิธีสอนแบบอื่น ท่านเลือกวิธีการคือไม่ไม่สอนทั้งห้าประเภทนี้ แล้วเลื่อนไปเปิดเอาวันที่สิบสี่ จากหนึ่งถึงสิบสี่ท่านก็บวกออกไปอีกแปดวันทำการ นะแปดวันทำการ ท่านก็ต้องซ่อมเสริมเติมเวลาเรียน ให้ได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าวัน นะ
สอง
อันนี้คือว่าแปดวัน ไม่มันวันหยุดของอะไรเห็นว่านี้ก็คือลองไปไล่ดูนะมันมีวันหยุดของราชการ นะครับที่วันเฉลิมวันอะไรเนี่ยอะไร
วันหยุดภาคก็มี
ใช่นะครับก็ ก็เท่านี้อันนี้ที่ที่ประชุมนะคุยกันก็คือจะเป็นวันทำการแค่แปดวัน นะครับ อ่าแล้วก็บวกสิบเอ็ดนะครับ วันที่สามนี่เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ ก็ต้องหักออกไป นะครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับทีนี้การเปิดและปิดล่ะ เราก็จะไปปิดเอาวันที่สิบเอ็ดตุลา แล้วก็ไปเปิดเอาวันที่หนึ่งพฤศจิกาอันนี้คือณปัจจุบันนี้นะตกลงกันอย่างนี้ก่อน ในหลักการ แล้วเวลาที่ท่านจะซ่อมจะเสริมท่านจะซ่อมยังไง หนึ่งท่านจะสอนเพิ่มชั่วโมงในแต่ละวัน ท่านจะไปสอนเสาร์อาทิตย์ นะครับ หรือท่านจะมีวิธีการไปเพิ่มวันในวันที่ปิดภาคเรียนเนี่ยบอกว่าปิดครึ่งหนึ่ง ถ้าโรงเรียนเห็นด้วยอะไรด้วย ท่านก็ไปเติมให้มันครบ เพราะฉะนั้นจะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับทางโรงเรียนบริหารจัดการ ให้นักเรียนมีวันเวลาครบตามนั้น อันนี้อันนี้ให้เข้าใจตรงกันนะครับ จะได้ จะได้ รู้ว่าเราต้องทำยังไงต่อนะครับเรื่องเรื่องเปิดเรียน กับปีการศึกษาจะได้ ไม่ต้องมีประเด็นปัญหานะครับ ทีนี้ประเด็นที่สอง เมื่อเราเปิดแล้วณวันนี้เนี่ยเราประกาศเลื่อนมาจากสิบเจ็ดมาเป็นหนึ่งมิถุนา แต่วันนี้มีการประกาศเลื่อน การเปิดภาคเรียนออกไปอีกเป็นวันที่สิบสี่มิถุนา อันนี้คือการประกาศเลื่อน ประกาศเลื่อนตัวนี้สื่อให้ทราบว่า ทุกโรงเรียนอยู่ในเงื่อนไขต้องเลื่อนหมด อันนี้อันที่หนึ่งก่อนนะหลักการก่อนนะเลื่อนหมดเป็นวันที่สิบสี่ แต่บังเอิญ ในประกาศนี้ไม่ได้สั้นอย่างนี้ ประกาศนี้มีข้อสองก็คือมีข้อยกเว้น ในข้อยกเว้นเนี่ยแบ่งพื้นที่ประเทศไทยออกเป็นสามส่วน คือส่วนที่หนึ่งคือสี่จังหวัดที่มีการระบาดเข้มข้น พื้นที่ที่สองคือสิบเจ็ดจังหวัด และพื้นที่ที่สามคือห้าสิบหกจังหวัด ในเงื่อนไขการเลื่อนไปวันที่สิบสี่มิถุนามีเงื่อนไขว่า ในโรงเรียนที่อยู่พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสี่จังหวัดเนี่ย ต้องเลื่อน การเปิดภาคเรียน ไปเป็นวันที่สิบสี่มิถุนา ทั้งหมดนี่เงื่อนไขข้อที่หนึ่งก่อน แต่เงื่อนไขในประกาศนี้ต่อไปว่าถ้าเว้นแต่โรงเรียนเองมีความพร้อม ที่จะสอนด้วยวิธีอื่นคือไม่ได้ให้เด็กมาโรงเรียน ก็คือ ออนไลน์ on air on demand และ on hand โดยมีวงเล็บว่า on hand ต้องส่งทางไปรษณีย์เท่านั้นด้วย นั่นก็หมายความว่าสี่จังหวัดเนี่ยถ้าประสงค์จะ เปิดเรียน หนึ่งมิถุนา ทำได้ไหม ท่านก็ทำได้แต่ท่านต้องเสนอ ขอใช้อาคารเพื่อการ ออนไลน์เพื่อให้ครูมาทำออนไลน์ได้ที่โรงเรียน และขอใช้อาคารสถานที่โดยท่านต้องส่งเรื่องผ่านเขต มาที่สพฐ สพฐขออนุญาตสบคใหญ่ เมื่อสบคอนุญาตท่านก็จัดการเรียนการสอนโดยออนไลน์ หรือ on hand หรือ on demand หรือ on air ได้ในสี่จังหวัด อันนี้ ขึ้นอยู่กับความพร้อม และความสมัครใจ ส่วนพื้นที่สิบเจ็ดกับห้าสิบหก นะครับท่านสนิทก็ย้ำแล้วท่านกวินเกียรติก็ย้ำแล้วว่า ท่านสามารถสอนได้ทั้งห้าแบบ แต่ท่านจะสอนแบบที่หนึ่งคือ onsite เนี่ย ท่านต้องประเมินตนเองโดยผอ.โรงเรียนประเมินตนเอง ในสี่สิบสี่ข้อ ถ้าหากท่านผ่านเกณฑ์ การประเมินตนเองก็เสนอมาที่เขตเขตเสนอ คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดพิจารณาอนุญาต ท่านก็สามารถมาเรียนออนไซต์ได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าท่านประสงค์จะออนไลน์อยากทำเหมือนสี่จังหวัด ไม่ให้เด็กมา ท่านก็ย่อมกระทำได้ นะครับ ขึ้นอยู่กับ ความพร้อมของโรงเรียนและความพร้อมของผู้เรียน อันนี้คือเรื่องของการจัดการเรียนการสอน แต่ผมมีความห่วงใยว่าวันนี้ เราอย่าลืมว่าเราอยู่ในภาวะที่ ใครก็ไม่มีทางไว้ใจใคร เราให้เอาความปลอดภัยของครูและนักเรียนเป็นที่ตั้งก่อน ในกรณีที่โรงเรียน ประเมินผ่านสบคไอศูนย์ควบคุมโรคจังหวัดอนุญาต ให้ออนไซต์ได้ แต่ถ้ามีนักเรียนหรือผู้ปกครองไม่ยอม ให้ลูกมาโรงเรียนเพราะกลัวโควิด แล้วโรงเรียนจะถือว่าเด็กคนนั้นขาดเรียนใช่หรือไม่ อันนี้ เราจะไม่ถืออย่างนั้น เป็นหน้าที่ของโรงเรียนต้องหาวิธีจัดการเรียนให้กับนักเรียน จะด้วยวิธี on hand on demand หรือ on air ให้เขาได้เรียน เหมือนเสมือนว่าเพื่อนที่มาเรียนโรงเรียนโอเคไหมฮะอันนี้คือ คืออันที่หนึ่งที่ต้องทำ อย่าให้อย่าให้เขามีประเด็นตรงนี้ รวมไปถึงเด็กนักเรียนที่เจ็บป่วย ต้องพักรักษาตัว อยู่ที่บ้าน ก็เช่นเดียวกันหรือถูกกักตัว ยังมาไม่ได้ก็ให้ถือเข้าเงื่อนไขนี้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะหากท่านเปิดเรียนแล้วก็ถือว่าคนไม่มาเรียนที่โรงเรียนก็เรียนอยู่ที่บ้านได้ อันนี้ เป็นเงื่อนไขเพราะวันนี้ทุกคนก็ห่วงลูกทุกคนก็มีความต้องการความปลอดภัยนะครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาว่าในกรณีที่ พอเราเปิดเรียนอย่างนี้แล้ววิธีอย่างนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมห่วงใยก็คือว่า พอเราจัด แม้ว่าจะสำรวจความพร้อมก่อนล่วงหน้า แต่พอถึงวันจริงๆอาจจะมีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นในทุกพื้นที่ ผมถือว่าเป็นข้อสั่งการให้ท่านผอ.เขต และผอ.โรงเรียน ในแต่ละเขตท่านต้องตั้งศูนย์ ในโรงเรียนก็ให้มีศูนย์ติดตามเด็กเป็นรายวัน ว่า ให้สื่อสารระหว่างครูกับนักเรียนทุกวันเป็นรายวัน นะครับ ว่า แม้นท่านออนไซต์ท่านก็โทรไปว่าถ้าเด็กไม่มาโรงเรียนว่าเป็นเพราะอะไรอย่างไร อย่าปล่อยทิ้งไปเฉยๆแล้วไม่รู้สาเหตุไม่ได้ เพราะวิกฤตตรงนี้มันอยู่ภายใต้การบริหารจัดการภาวะวิกฤต และในทำนองเดียวกัน นักเรียนบางคนอาจจะบอกว่า หนูพร้อมเรียนออนไลน์ แต่พอถึงเวลาเรียนจริงๆเด็กอาจจะไม่เข้าเรียนออนไลน์ท่านจะมีวิธีการกำกับติดตามอย่างไรเราก็มีบทเรียนตรงนี้อยู่แล้ว ก็ขอให้ท่านรายงานทุกวัน ถ้าหากเปิดออนไซต์ แล้วปรากฏว่า นักเรียนเดินเข้าโรงเรียน ตรวจแล้วปรากฏว่าอุณหภูมิเกินผิดปกติหลายคนกว่าที่เคยพบ ท่านต้องรีบประเมินสถานการณ์วันต่อวันและตัดสินต่อสถานการณ์นั้น การที่จะเปิดออนไซต์ต่อ หรือต้องปิดเรียนเป็นระยะเวลาใดเวลาหนึ่งตามเหตุการณ์สถานการณ์นั้น ผู้บริหารโรงเรียนต้องใช้ดุลยพินิจในการพิจารณา นะครับ แต่ถ้าหากท่านพิจารณาแล้วเห็นว่าต้อง หยุดเรียนออนไซต์ ท่านต้องพร้อมที่จะเปิดเรียนออนไลน์ on hand on demand ในวันพรุ่งนี้ต่อไปได้ในทันที อันนี้คือวิกฤตตรงนี้ท่านต้องออกแบบไว้อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าอย่างนี้แล้วยังไงถ้าอย่างนี้แล้วยังไง นะครับ ให้ท่านเตรียมอย่างนี้ไว้อันนี้คือเพราะฉะนั้น แม้นวันที่สิบสี่มิถุนายนในสี่จังหวัดเนี่ย ผมก็ยังมองแผนต่อไปว่าอย่างไรเนี่ยเราคงไม่สามารถขยับขยายต่อไปอีกแล้ว เราต้องหาวิธีการเรียนอยู่ที่บ้านให้กับนักเรียนอย่างแน่นอน นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า เราก็เรียนแบบนี้มาประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับซึ่ง ก็จะทำให้นักเรียนนั้นมีความวิตกกังวลน้อยลงผู้ปกครองมีความเครียดน้อยลงนะครับ อันนี้เรื่องความห่วงใยเรื่องการเปิดเรียนนะครับ ส่วนประเด็นเรื่องอุปกรณ์การเรียนทีนี้ ในประเด็นที่นำเรียนเบื้องต้นว่าขณะนี้เนี่ยนะครับ คนที่จะเรียนออนไลน์ ทางกระทรวงดีอีเขาก็ยื่นข้อเสนอมาว่า ถ้าหากนักเรียนมีความจำเป็นต้องเรียนที่บ้านจริงๆแล้วมันเป็นภาระของนักเรียนเนี่ยกระทรวงดีอีเขาก็จะดูแลในส่วนที่ค่าอินเทอร์เน็ตในส่วนที่จะมาเรียนตรงนี้แต่ต้องเฉพาะรายที่มีความจำเป็นเท่านั้น และโรงเรียนถ้ามีความจำเป็นต้องสอนออนไลน์เพราะ onsite เขาไม่อนุญาตนะครับสบคใหญ่ไม่อนุญาตหรือศูนย์ควบคุมโรคติดต่อจังหวัดไม่อนุญาตเรามีความจำเป็นต้องสอนออนไลน์โรงเรียนนั้นก็จะได้รับการให้ใช้อินเทอร์เน็ตฟรีเช่นเดียวกันในการสอนออนไลน์แต่ในกรณีที่โรงเรียนเปิดปกตินะครับนักเรียนก็มาเรียนปกติได้ขอไปสอบไอศูนย์ควบคุมโรคจังหวัดก็อนุญาตกรณีอย่างนี้ไม่อยู่ในความจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องแบ่งแยกกันให้ออกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเป็นว่าเอ๊ะไหนบอกว่าให้อินเทอร์เน็ตครูฟรีนักเรียนฟรีตอนนี้มติเนี่ยอนุญาตให้ฟรีเฉพาะโรงเรียนที่มีความจำเป็นต้องสอนออนไลน์และนักเรียนที่มีความจำเป็นที่จะเรียนออนไลน์นั่นหมายความว่าตัวแปรที่หนึ่งต้องเริ่มต้นจากโรงเรียนต้องสอนออนไลน์ก่อนมันจึงจะไปตอบโจทย์นักเรียนออนไลน์แล้วครูออนไลน์จากบ้านอันนี้คือคือเรื่องการสำรวจนะครับเพื่อไม่ให้เกิดว่าสำรวจมาแล้วไม่ได้ส่วนคุณครูนั้นมติยังไม่มีมติของคณะกรรมการว่าจะให้หรือไม่ให้แต่ทางกระทรวงศึกษาธิการโดยท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านได้เสนอขอไปว่าครูเองก็มีความจำเป็นก็เพราะมาโรงเรียนไม่ได้อาคารเรียนไม่ให้เปิดอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาก็ต้องออนไลน์จากบ้านเนี่ยสมมติว่าสบคใหญ่ให้เปิดนะนะเขาก็มีความจำเป็นต้องสอนจากบ้านสมมติอย่างนี้มันก็ควรจะดูแลค่าอินเทอร์เน็ตให้ครูด้วยอันนี้ก็เป็นความห่วงใยของท่านรัฐมนตรีที่มีต่อพวกเราแล้วก็ขอไปยังกระทรวงดีอีก็ขอให้ท่านกรอกแบบฟอร์มตามที่ท่านกวินเกียรติได้กรุณาอันนี้อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมให้เพิ่มส่วนที่สองครับก็คือมี ดี แอล ที วี คือ on air ท่านองคมนตรีท่านคณะกรรมการนะครับมูลนิธิก็มีความห่วงใยก็ได้จัดพิมพ์นะครับใบงานที่จะใช้ on hand นะครับ on hand ให้กับนักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้านแต่มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นนักเรียนนะครับที่อยู่ในโรงเรียนที่มีนักเรียนต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบลงมาซึ่งตรงนี้ก็ต้องการข้อมูลตอนนี้แผนเรามีข้อมูลแต่เฉพาะข้อมูลเดิมใช่ไหมแต่เราอยากได้ข้อมูลจริงๆนะวันนี้ ก็ก็อาจจะต้องทำฟอร์มอีกตัวหนึ่งลงไปสำรวจอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะตอนนี้ทางมูลนิธิได้ผลิตจ้างโรงพิมพ์ทำให้ใบงานทั้งหมดหกวิชา วิชาละหนึ่งเล่มนะครับให้ใช้ได้ทั้งปีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น on hand ที่ผมว่าจะช่วยกับทางโรงเรียนได้เป็นอย่างดี อันนี้ก็ต้องให้ทางสทลออกแบบสำรวจ อันตรงนี้ดูนะครับ เป็นการสำรวจไม่เกี่ยวข้องกับข้อมูลสิบมิถุนาเป็นการสำรวจเพื่อลองแบบออกแบบการเรียนการสอนนะครับ อันนี้ก็ อีกอันหนึ่งนะครับที่ห่วงใยก็คือว่าเรื่องอาหารกลางวัน และนม ย้ำครั้งหนึ่งว่าอาหารกลางวันถ้าวันใดเนี่ยนะครับนักเรียนไม่ได้มาเรียน แต่เป็นวันเปิดเรียน ในกติกาเราอนุโลมให้จ่ายเงินให้กับผู้ปกครองไปจัดหาอาหารกลางวันให้ นักเรียนทานที่บ้านได้ ส่วนนม กติกาเนี่ยมาเป็นวันไม่เกี่ยวกับเปิดหรือปิด นะครับในหนึ่งปีให้เป็นวัน นะครับสองร้อยหกสิบวัน เพราะฉะนั้นนมก็ต้องส่ง ให้เด็ก ทุกวันที่ได้เรียนนั้น ที่ได้กินนั้นเรียนหรือไม่เรียนต้องได้กิน แต่สำคัญคือวิธีการส่ง ทำอย่างไรนมจึงจะถึงนักเรียนซึ่งตรงนี้ ได้ทราบว่าทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรมกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น รับหลักการตรงนี้จะไปช่วยดูแลในแต่ละพื้นที่แล้วก็ขอให้ ท่านผอ.เขตประสานผอ.โรงเรียนทุกโรงเรียน ได้สื่อสารเรื่องนี้ ผมคิดว่าถ้านักเรียนได้ทานอาหารกลางวัน ได้ดื่มนม และได้เรียนนะครับ เขาก็คงจะคลายวิตกกังวล ลงได้พอสมควรแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ ให้คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตของคุณครู และนักเรียนเป็นพื้นฐานก่อน